It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
การกลับมาอีกครั้งของปืน Grau 556 ในระดับ Matrix ทำให้ผมต้องออกมาทำของแต่งให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน และในวันนี้พบกับเทคนิคการแต่งปืน Grau 556 ครับ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอิดในวันนี้มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับตามที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ในต้นคลิปเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการแต่งปืน Grau 556 กันนั่นเองนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปชมของแต่งกันนะครับผมฝาก Grau 556 ไว้ด้วยละกันนะครับตอนนี้เนี่ยเขาวนกลับมาขายแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับแนะนำเลย skin Matrix สุดยอดและนี่ก็คือของแต่งทั้งหมดของ Grau 556 นะครับทุกคนก็มีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมทุกคนก็สามารถที่จะแต่งตามนี้ได้เลยนะครับอย่างที่1นะครับปากกระบอกปืนนะครับผมจะใช้เป็นเจ้าตัว mono นะครับก็คือเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นั่นเองนะครับทุกคนต่อไปนะครับเป็นลำกล้องปืนครับผมใช้เป็น Tempus 26.4 นะครับทุกคนก็คือเพิ่มระยะ damage นะครับเพิ่มความไวกระสุนแล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งนะครับทุกคนพันท้ายนะครับหรือว่า stoke นะครับผมจะเป็น no stoke หรือว่าไม่ติดพันท้ายนั่นเองครับเพื่อช่วยในเรื่องของซูมไวนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยและรวมถึงเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเราเล็งด้วยนะครับทุกคน magazine 60 round mag นะครับก็คือบวก30ความจุ magazine นั่นเองนะครับทุกคนก็คือเอา magazine เนี่ยจุกๆไปเลยกลีบหลังนะครับผมจะใช้เป็น XRK Void 2 นะครับทุกคนก็คือซูมไวนะครับแล้วก็ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงนั่นเองนะครับของแต่งทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้นะกันนะครับเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าปืน Grau 556 เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วทุกคนก็ไปรับชมกันเลยครับ Let's go โอ้โห อย่างเท่ <laughs> สุดจัดทุกคน อย่างเท่นะทุกคน ก็เข้ามาอยู่กันในเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้เป็น Nuketown นะครับ ก็ hardpoint เหมือนเดิมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็เจ้าปืน Grau 56 เนี่ย เป็นปืนที่แบบว่า เป็นปืนคู่แข่งอีกกระบอกหนึ่งของ Type 19 เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู Type 19 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนขวามือนะครับ ทุกคนสามารถที่จะไปดูกันได้นะครับ ทุกคนบนขวามือนะ Type 19 นะครับ ก็บอกเลยว่าเจ้าปืน Grau 56 เนี่ยมันก็เป็น meta ด้วยนะครับ เป็น meta ที่อยู่มานานอยู่นะพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังเห็นคนใช้คนเล่นอยู่นะครับ บอกเลยว่ามันต้องมาตรงนี้แน่นอน ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าปืน Grau 56 เนี่ยมันเป็นmeta นะครับ ถึงแม้จะโดน nerf ไปเนี่ยแบบโดน nerf สักแค่ไหนนะทุกคนยังไงก็มีคนเล่นอยู่ดีนะครับ อย่างเช่น BP 50เนี่ยผมพูดถึง meta โหดๆอ่ะ BP 50เนี่ยคือแบบโดน nerf แต่ว่าคนก็ยังเล่นอยู่นะทุกคน ส่วน Type 19เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ คนเล่นอยู่แล้วนะครับทุกคน Grau 556 ก็มีบ้างนะครับ แต่ถ้าจะไล่ระดับลงไปเนี่ย ก็จะเป็นตามนี้ครับ BP 50นะครับ จะมีคนเล่นเยอะมากที่สุดนะครับ ส่วนรองลงมาจะเป็น Type 19นะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็น Grau 556 นะครับ แต่ปืน AR อื่นๆ นอกกระแส meta ดีๆ ก็มีนะครับทุกคน ชึบ ช็อค RC บอกไว้เลยว่าช็อค RC ที่มีประโยชน์จัดนะทุกคน นะฮะ โอเคครับ UAV ชวบ อะชวบ อะชวบ ยิงกระสุนหมด นิวเคลียร์ อย่างไว ทันใจวัยรุ่น เปิดเลยละกัน นะครับ ได้นิวเคลียร์ไวไหมทุกคน ไวเนาะไวอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตึง ตึงตึง ร้องเพลงเฉย <laughs> จึ๊บ แสงมาออร่ามาสักขนาดนี้ ตุ้มโอ้โห โคตรชอบอ่ะนิวเคลียร์นะ อย่างเท่ อย่างสวย อย่างตึง แต่แสงมันแสบตาไปนิดนึงนะ <laughs> โอเค เข้าเรื่อง Grau 56 กันต่อดีกว่านะครับ เจ้า Grau 56 เนี่ย ถ้าใครอยากได้ปืน Matrix นะครับ ก็สามารถไปเติมมันได้นะครับ ราคาก็ประมาณ10,000 CP นิดๆนะครับทุกคนก็ไปเหมา <laughs> ไม่ มันขึ้นอยู่กับดวงนะทุกคนก็ไป ใช้ดวงกันได้นะครับ ใครที่ดวงไม่ดีก็อาจจะต้องมีเหมานิดนึง <laughs> นะครับทุกคน ก็เจ้าปืนนี้นะครับ skin ของมันเนี่ยสวย พูดแค่นี้แหละ สวย <laughs> นะครับ สวยจัดนะครับทุกคนดู scope ดิ มันมี scope มาให้ในตัวนะครับ คืออย่างโกงนะครับทุกคน นะฮะ อย่างโกงเลยนะทุกคน ซึ่ง scope ปกติเนี่ย เอามาเทียบกับ scope นี้เนี่ย คือเทียบไม่ติดนะครับทุกคน skin ที่ผมใช้ที่เป็นepic นะครับ ผม จะใส่ red dot ไว้ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนก็คือเวลาผมแต่งของแต่งเนี่ยผมใส่ red dot นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของ epic หรือว่า skin ธรรมดานะครับ แต่ Matrix นี่ไม่ต้องมี skin แบบนี้ไม่ต้องนะครับ skin โกงอยู่แล้วนะครับ มีscope ในตัวนะครับ ก็ประมาณนี้เลย โอ้โห อย่างโหดอย่างแรงอย่างรัว แต่ยังรัวไม่สุดนะครับ BP รัวกว่า นะครับ ไปเจอ BP เนี่ยเอาจังๆนะครับ การรัวก็สู้ไม่ได้ <laughs> โอ้ my god No scope เอ้ยลอกเลือกกันบ้างดีกว่านะทุกคนก็คือไอ้ที่ผมกดไปก็คือคาว UAV ใช่ไหมทุกคนก็คือตัดสัญญาณ UAV ใช่ไหมถ้าสังเกตดีๆเนี่ยลายมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนถ้าใครอยากได้ลายนี้เนี่ยมันฟรีนะทุกคนแลกใช้10เฮ้ย ใช้10เหรียญตานะทุกคนอ้าว กดนิวเคลียร์ไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเค ใครที่อยากได้เขา UAV หรือว่าตัดสัญญาณ UAV ลายเมื่อกี้นี้นะครับ ก็สามารถไปแลกได้ในกิจกรรมนะครับ ใช้ 10 เหรียญตานะครับทุกคนก็ใช้เหรียญตาในการแลกนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมนะ อันนี้สำหรับสายฟรีทำได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าผมพลาดนิวเคลียร์ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า ทำดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้นิวเคลียร์ไปทั้งหมด 2 ครั้งติดนะครับ แต่ครั้งที่2เนี่ยเราใช้ไม่ทันนะครับทุกคน ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe